ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ในช่วงเวลาพักผ่อนของ เอฟ ซี ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องสำคัญอีกหนึ่งรายการนะครับ ซึ่งเป็นองค์เกจิสายนะครับ จังหวัดราชบุรี นั่นคือเหรียญพระอธิการเสี้ยววัดนาสมอ จอมบึงราชบุรีปี สามสอง นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรูปใบโพธิ์ขนาดเล็ก ด้านหน้าประทับรูปพระอธิการเสี้ยวนะครับ ครึ่งองค์ หันหน้ามาทางด้านหน้าของเหรียญมีห่วงเปิดด้านบน และพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับ มียันห้าอยู่นะครับ หรือยันพระเจ้าห้าพระองค์ จารึกข้อความ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมานะครับ วัดนาสมอ ตำบลปากท่ออ่าปากช่อง อำเภอจอมบึงบึงจังหวัดราชบุรี เหรียญนี้จะสร้างเมื่อปี สามสอง เป็นเหรียญขนาดเล็กแต่มีพุทธคุณสูงและได้รับความนิยมนะครับ สามารถใช้ฐานข้อมูลในการสืบค้นหาข้อมูลเหรียญนี้ได้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญทุกรายการ รวมทั้ง เอฟ ซี ที่กดติดตามกดแชร์กดวิวและเทครีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ประสบความสำเร็จมีความสุขร่ำรวยเงินทอง ใกล้จะปีใหม่แล้ว คิดสิ่งใด เอฟ ซี ก็จะสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ